ทุกๆคนกลับมาพบกับแม่บุ๋มอีกครั้งนะคะ ช่อง Jarunee สะใภ้นอร์เวย์ค่ะ วันนี้แม่บุ๋มก็จะมาทำหมูน้ำตกนะคะ โอเคค่ะ ไปเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ แม่บุ๋มก็ขอหั่นผักชีใบเลื่อยก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ หรือหอมแขกบ้านเราค่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งใส่มากยิ่งอร่อยค่ะ หอมแขก ส่วนนี้ก็จะเป็นใบสะระแหน่นะคะ และนี่ก็จะคือหั่นใบมะกรูดนะคะ หั่นเป็นฝอยๆค่ะ แล้วก็พริกแดงสดนะคะ อันนี้ก็เป็นมะนาวค่ะ อันนี้หมูที่เราเตรียมมานะคะ ย่างมานะคะ แล้วก็มาหั่นนะคะ หั่นชิ้นบางๆนะคะ ไม่ต้องหนาค่ะ แล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ แล้วแม่บุ๋มก็จะใส่ผงนัวนะคะ ซึ่งก็คือชูรสค่ะ ถ้าใครชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกป่นนะคะ มะนาวค่ะ ใส่พริกหั่นสดนะคะ หรือพริกสดหั่นค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่ เอ้ย ไม่ใช่สิคะ ผักชีไปเรื่อย แม่บุ๋มล้อเล่น อันนี้ใบมะกรูดค่ะ อันนี้เป็นหอมแขกค่ะ แม่บุ๋มก็จะขอคนก่อนนะคะ ให้เครื่องผสมเราเข้ากันได้ดีค่ะ น่าอร่อยไหมคะ น่ากินเชียวใช่ไหมคะ เพื่อนๆ อันนี้แม่บุ๋มก็จะใส่ใบสะระแหน่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ มีน้ำลำไยหน่อยนะคะ เข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ โอเค แม่บุ๋มเสิร์ฟเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่บุ๋มด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ